วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ด นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงปภัสสร วัชรหทัยพัทธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดกะพังสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดตรัง วัดกะพังสุรินทร์สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยชุมชนชาวจีนเดิมชื่อวัดกะพังตามชื่อสระใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงและเนื่องจากพื้นที่ตั้งวัดเป็นชายเนินเตี้ยๆลาดเอียงจากทิศเหนือไปสู่ทุ่งนาอยู่ใกล้หนองน้ำที่เรียกว่าสระกะพังต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดกะพังสุรินทร์ตามชื่อพระยาสุรินทราชานกยุงวิเศษกุลสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ตผู้ปรับปรุงสระกะพังให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โอกาสนี้มอบของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระพุทธศาสนา วัดกะพังสุรินทร์เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองตรังมีพระอุโบสถเก่าแก่สถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคใต้งดงามโดดเด่นมีเสาไม้และฝาก่ออิฐหลังคาหน้าจั่วหลายชั้นภายในประดิษฐานพระประธานพุทธลักษณะงดงามขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและเจ้าคณะใหญ่หนใต้มีพระสงฆ์สิบแปดรูป จากนั้นเดินไปโรงเรียนวิเชียรมาศอำเภอเมืองในการนี้วางพานพุ่มดอกไม้แล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นไปพระพลาพิธีประกอบพิธีเปิดอาคารศรีพัชรินทรานุสรณ์ก่อสร้างในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีของโรงเรียนเป็นอาคารหกชั้นเริ่มสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเป็นห้องเรียนห้องแนะแนวศูนย์การเรียนรู้คณิตศาสตร์ห้องคอมพิวเตอร์และห้องโสตทัศนศึกษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่าอาคารที่สร้างเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โอกาสนี้มอบทุนพระราชทานแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีมีความประพฤติดีและมีจิตอาสา ยี่สิบ ทุน โรงเรียนวิเชียรมาตุตั้งขึ้นปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างพร้อมพระราชทานนามว่าโรงเรียนวิเชียรมาตุ มีความหมายว่าสมเด็จพระราชชนนีของพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพิ่มเพื่อทาสีอาคารเรียนให้งดงามยิ่งขึ้น โอกาสนี้มอบอุปกรณ์กีฬาพระราชทานแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมเยี่ยมชมผลงานความเป็นเลิศทางวิชาการอาทิด้านหุ่นยนต์ กีฬา และโครงงานนานาชาติ รวมถึงห้องสมุดดิจิทัล มีการจัดสัดส่วนมุมต่างๆ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการการสืบค้น นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลด้วยตนเอง รวมถึงมุมสำหรับการอ่าน มีหนังสือทุกประเภท แบ่งตามหมวดหมู่ โรงเรียนวิเชียรมาตุสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ นายศักดาไพสมบูรณ์เป็นผู้อำนวยการ มีโรงเรียน สองพันหกร้อยหกสิบห้า คน ครูและบุคลากร สองร้อยยี่สิบสอง คน